สวัสดีจ้าทุกคนเซฮายบอกว่าให้พามาตามหาอะไรนะไฮอยู่ไหนนะ ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้วก็ปุกเดียวทุกคน
แล้วมันราคา 89 นะทุกคน เหลือกระปุกสุดท้ายที่นี่นะ มันคืออะไรนะเซฮายเรียกไม่ถูกอ๋อมัชเมลโล่มัชเมลโล่ฟองดู มัชเมลโล่ฟองดู
ชิดิ
เป็นแบบ DIY เหรอ เป็นแบบ DIY ใช่ปะ
ไม่ใช่ มันเป็นอย่างนี้
ใช่ เราเอาไปทำเองนี่เขามีขั้นตอนวิธีการทำให้ดูข้างหลัง
ก็อยู่ที่บ้านเซฮายมีซอสอย่างอื่นด้วย
อุ้ย ที่บ้านเรามีวิปครีมด้วยนะ
ใช่แล้วก็
เราสามารถผสม
มีนมข้น
ฮะ
แล้วก็มีนมข้น
จริงอ่ะ จะเอาอ่ะเอาถ้วยไหนเอาถ้วยไหน
ไม่มีใจดี
เอาถ้วยไหน
ใจดี
มันเหมือนกันปะมันต่างกันปะ
ขนมชิคกี้
ฮะน้องจะเอานี้ไปทำ มี5ขั้นตอนในการทำ
เครื่องดื่ม35
อ่ะอุ้ยพี่ไฮ
ให้
พี่ไฮกล่องมันน่ารักมากเลยนะ
ใช่ให้เจ้ากล่องไปทำของประดิษฐ์ไหมก็เลยอยากกิน
เนี่ย เฮ้ยเอาสองอันเลยหรือเอาสองอันเลยหรือ อุ๊ยอ่ะเลือกหนึ่งสุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่งโอเค
แต่มันต้องสุ่มมามันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ
89อ่ะทุกคน ไปดูกันเลย
สอง
เราจะไปทำให้ดูเลยไปแกะให้ดูเลยนะ